สวัสดีครับผม เข้าเขตจังหวัดอุทัยธานีแล้วครับ เหลืออีก ไม่เท่าไหร่ก็ถึงบ้านแล้วครับผม น่าอยู่น่าจะอยู่ประมาณห้าสิบหกสิบกิโลครับ นะครับ ก็เดินทางมาแต่เช้าขึ้นรถประมาณหกโมงเช้าครับ ตอนนี้ก็แปดโมงกว่าๆ อ่าคนขับ ก็ยังไม่ได้ ทานข้าวเช้าเลยครับ แล้วก็ ควานแม่สายหยุดก็มาด้วยคนหนึ่งมาเพื่อนมาเที่ยวด้วยครับ เพราะว่าแม่สายหยุดมีควานสองคนนะครับ ก็ยังอยู่นู่นคนหนึ่ง กับพายทองคูณนะครับควานพายทองคูณ แกมาช่วยคนหนึ่งครับ อ่า <laughs> เล่นดีครับผมเนี่ยครับ เล่นกระจัดกระจายครับ ก็ปลอดภัยดีครับปลอดภัยดี วนผมมาตลอดทางครับ นะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะครับก็ การเดินทางปลอดภัยดีครับแล้วก็สบายใจได้ครับ นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะอัพให้ดูใหม่แล้วกันครับ อ่าเพราะว่า เสียงมันจะดังๆครับผมเกรงใจครับผม ขอบคุณครับผมขอบคุณทุกกำลังใจครับผม